สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Have a gift day.
โอเค วันนี้เป็นวันเอ่อ Chinese New Year นะคะ ของโรงเรียนเอญ่าใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมีกิจกรรมสนุกมากเลย
อืม ใช่ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็น
ทุกคนเยอะมากเลยแต่ไว้ดูกัน
ก็วันนี้เป็นวันตรุษจีนของที่โรงเรียนเอญ่านะคะ เขาก็จะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับตรุษจีนนะคะ แต่ว่าก็คือให้คุณพ่อคุณแม่ไปส่ง แล้วก็ไปถ่ายรูปหน้าโรงเรียนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีให้น้องๆใส่เป็นชุดจีนนะคะ จะใส่ชุดกี่เพ้าหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่ว่าผู้ปกครองจะหาแบบไหนมาให้น้องนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ costume คุณแม่นะคะ ก็เอ่อแอบแต่งกับลูกด้วยนะคะ จะได้ไปถ่ายรูปกับน้องนะคะ เดี๋ยวเรา
แต่ชุดแดงเหมือนกันเลย
อืมอะไรนะคะ
ชุดแดงเหมือนกันเลย
ชุดแดงชุดสีแดงเหมือนกันเลยนะคะ คุณพ่อก็สีแดง
แต่หนูมีลายด้วยนะ
น่าแล้วหนู
แต่พ่อไม่มี because พ่อไม่มีชุดจีนเลย
อ๋อของพ่อต้องไปทำนี่ชุดคุณพ่อนะคะ สีแดงเหมือนกันเข้าธีม
สีแดงกับสีไว้ มีกากบาท
แล้วชุดหนูเป็นไงคะรีวิวชุดหนูหน่อยค่ะ
ดูสิ มีกระโปรงแล้วมีลายอะไร สีเหลือง มีสี purple มีสีเหลือง มีสีอะไรหมดเลย
แล้วโบ
มีลายอะไรด้วย มีโบใหม่ด้วยแล้ว มีลายด้วยแล้วแม่ซื้อให้หนูแล้วหนูขอบคุณแล้ว แล้วแม่ไม่ได้ขอบผมหนูบิ๊กก็ลากรับกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนนะ ได้ค่ะ let's go
บ๊ายบา ย
ก็ตอนนี้เราถึงโรงเรียนเอญ่าแล้วนะคะ
ชาชาเทม
ใช่เอย่าเห็น teacher ก็จะมีbackdrop ให้เราไปถ่ายรูปกันนะ
โอ้
พ่อแม่เดี๋ยวพอส่งลูกแล้วลูกก็จะไปทำกิจกรรมข้างในนะคะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าไปลูกเดินไปลูก หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง น่ารักเลย โอเค เอามาสิเข้าโรงเรียน เอาไปกับซันนี่ไป
เข้าเรียน
เออ
Hello. You good? Let's go.
ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่งลูกเรียบร้อยนะคะ ลูกเข้าไปข้างในห้องแล้วนะคะ เข้าไปข้างในโรงเรียนแล้ว พ่อแม่ก็กลับแล้วเดี๋ยวมารับช่วงแบบบ่ายๆค่ะ โอเค บ๊ายบาย
A few moments later.
คนสวยมาแล้ว พี่เพลง สวัสดีคุณยายพี่เพลงก่อนเลย สวัสดีค่ะ ไอ้ยะ
แล้วหนูมีดีด้วยนะ
ไอ้ยะถ่ายรูปกับพี่เพลง
มี
ไหน โอ้ยน่ารักค่ะ ถ่ายกับพี่เอญ่า อ๋อแม่กิฟก็ไปรับน้องเอญ่ากลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องก็น่าจะสนุกมากเลย เขามีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง บอกว่ามีเดิน
ให้หนูแค่แค่สามอันเลย
หรอ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มี มีมีโฟอันแต่หนูว่าไม่ได้ที่สีดำๆบีเขาพี่โตเขาว่าได้
อ๋อ แล้วครูให้ทำอะไรบ้าง มีเดินอะไรบ้าง
แคทวอท
อ๋อ
แค่โฟอย่างเห็นไหมมีแคทวอทแล้วมีเกมแล้วเราได้ขนมด้วยได้ แล้วหนูเล่นเกมและบิบ
อ่ามีเกมแรบบิทด้วย นี่เอามาโชว์สิคะ อันไหนคะ
อันนี้กับจัมบี้จัมบี้
อ๋อ โอเค แล้วอะไรอีกคะ
แค่นี้
แค่นี้เหรอ จัมบี้จัมบี้เป็นยังไงคะ
แบบนี้จำจำไม่ใช่ไม่ใช่รันแล้ววนคอยแล้วไปเลยเราเอาเอาเฮดแล้วปิดมาให้เพื่อนเพื่อน
จำจำ อ๋อ โอเค เดี๋ยวคุณครูน่าจะมีรูปให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาแทรกให้ดูกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะ แม่กิฟกับน้องเอญ่านะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้คลิปถัดไปจะมีอะไร จะไปทำอะไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เฮ้ต้องไปเที่ยวด้วยนะ
โอเค บ๊ายบาย